ขอเรียนเชิญสมาชิกนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูด ทางหลัง
โครงการแข่งขันกีฬาประจำตำบล ประจำปีงบประมาณ 2566 ไม้รูดครับครั้งที่ 19 ระหว่างวันเพื่อส่งเสริมให้เกิดความสามัคคีและความสมานฉันท์ แรงและส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายในชุมชน สำหรับเพศอาวุโส อายุ 40 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และประเภทเยาว
ครับวันนี้ผมก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ท่านนายกได้เชิญมา ถือว่าเราร่วมกันเปิดแล้วกันนะฮะ ผมอยากให้ทุกคนออกกำลังกายให้เป็น ทุกวัยนะฮะออกตามวัยนะอย่าไปออกเกินวัยขอบคุณครับ
นายสุวิชาลีลา ทางฝั่งผู้เล่นบ้านร่วมสุขต้องขอประทานอภัยนะครับเพราะว่าท่านร้อยตำรวจตรีนะครับ <laughs> บรรจบสมพงษ์พึ่งนี่ท่านยังเล่นอยู่ตลอดเวลานะนี่ ก็จะเป็นทีม
ได้ข่าวว่าเอาเงินไปฝากธนาคารธนาคารไม่รับฝากเงินผู้ใหญ่
อย่าลืมนะครับผมเคยนะครับพอแปะบอลแล้วพลิกไปอ้าว40แล้วนะครับไม่ใช่25แหม่สนามอาจจะลื่นสักนิดหนึ่งนะครับเพราะเป็นสนามหญ้าเทียม นะครับแต่ก็อยู่ที่การฝึกฝนครับบ้านบนสุขไปแล้วครับมีโอกาสขยับเติมไปครับลูกนี้เปิดไปได้แดนกลางเข้าไปถึงบ้านห่วง
ไม่ได้มีเสียงกันเลยครับเก็บแรงไว้เป่านกหวีด
สำหรับในคู่ต่อไปนะครับเป็นรุ่นประชาชนชายนะครับบ้านทุ่งบอล
ในแดนกลางสนามครับบ้านห่วงบอลขยับเติมมาครับในแดนหน้าลูกนี้เข้าเท้าขวาแล้วลองยิงผู้ โอ้ย
ลูกนี้นะฮะ
อนุชานิ่มมากขยับเติมมาทางกิติพงศ์นี่ท่านสอบตครับท่านอบตพงศ์ มา ลงสุขขยับเติมมาเลยครับเบียดมา